อีกกลุ่มหนึ่งที่หนุนรัฐบาลประยุทธ์อยู่ และถือว่าตั้งแต่ประเทศไทยของเรามีกลุ่มทุนผูกขาดเข้ามา มีกลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มนี้สามานกว่ากลุ่มทุนผูกขาด ในอดีต แต่ก่อนเราเคยโจมตี และมีการเดินขบวนประท้วง ขับไล่รัฐบาลบางรัฐบาลในอดีต บอกว่าเป็นทุนสามานย์ แต่วันนี้เราเจอทุนสามานย์ตัวจริง สวัสดีครับ วันนี้แจ้ง ท่านที่เคารพ ที่รอฟังกัน Facebook Live นะครับ วันนี้จะต้องขอเลื่อน การ จัดรายการ Facebook Live ในวันนี้ไปก่อน เนื่องจากว่า วันนี้มีภารกิจ ผม มีภารกิจร่วมกับคณะสามัคคีประชาชน เพื่อประเทศไทยนะครับ ไปยื่นหนังสือ ให้ กับนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ ที่ ทำเนียบรัฐบาล หนังสือที่ไปยื่นนั้นก็เป็นเรื่อง การ ให้พลเอกประยุทธ์ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ดำเนินการ อย่างเด็ดขาด กับกลุ่มทุนผูกขาด ซึ่ง ถือว่า เป็นอีกองค์กรหนึ่ง ที่อยู่ ภายใต้ เครือข่าย ที่หนุน ระบอบประยุทธ์ ซึ่งจะอธิบายเรื่องระบอบประยุทธ์ให้ฟังสั้นๆนะครับก่อนที่จะออกเดินทางกัน ในเวลา 9:30 น.และก็ไปถึง ทำเนียบรัฐบาลประมาณ 10 นาฬิกา เครือข่ายระบอบประยุทธ์นั้น นอกจากจะมีพรรคการเมืองอย่างพรรคพลังประชารัฐที่เป็นเครือข่ายหนุนในรัฐสภา และมีพรรคร่วม รัฐบาลอีก2พรรค ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ และพรรคภูมิใจไทย ที่ อยู่เป็นไม้ค้ำระบอบประยุทธ์ ก็ยังมีองค์กรอิสระ ที่อยู่ภายนอกซึ่งได้รับการแต่งตั้ง จาก คณะเผด็จการคสช.ก็คือตั้งสนช.ขึ้นมา ให้สนช.นี้ ไป เลือก องค์กรอิสระ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นปปช.ล้วนแล้วแต่เป็นหนึ่งในโครงสร้างเครือข่ายอำนาจเผด็จการของระบอบประยุทธ์ ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งที่หนุนรัฐบาลประยุทธ์อยู่ และถือว่าตั้งแต่ประเทศไทยของเรามีกลุ่มทุนผูกขาดเข้ามา มีกลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มนี้สามานกว่ากลุ่มทุนผูกขาด ในอดีต แต่ก่อนเราเคยโจมตี และ มีการเดินขบวนประท้วง ขับไล่รัฐบาลบางรัฐบาลในอดีต บอกว่าเป็นทุนสามานย์ แต่วันนี้เราเจอทุนสามานย์ตัวจริง สมัยก่อนทุนสามานย์ยังเพียงแค่สนับสนุนเฉพาะพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาล วันนี้กลุ่มทุนสามานย์กลุ่มนี้ สนับสนุน ทั้งรัฐบาล สนับสนุนทั้งประยุทธ์ ควบคุมครอบงำพรรคฝ่ายค้าน กลายเป็นว่าเป็นกลุ่มทุน สามานย์ที่ ทำลายระบบการตรวจสอบทวงดุล ที่เป็น หลักสำคัญในการเมืองในระบบรัฐสภา วันนี้กลุ่มทุนสามานย์กลุ่มนี้บงการชี้นำจะอภิปรายใครได้ไม่อภิปรายใคร ข้อมูลการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะต้องส่งให้กลุ่มทุนสามานย์กลุ่มนี้ดูก่อน แล้วกลุ่มทุนสามานย์กลุ่มนี้ก็จะส่งให้ตัวรัฐมนตรีคนถูกอภิปราย มันจึงเกิดการเก็งข้อสอบถูกทุกครั้ง นี่คือเรื่องสำคัญที่สุดที่เราจะต้อง จัดการและกลุ่มทุนสามานย์นี้ประยุทธ์จันทร์โอชาจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไม่รู้จัก กลุ่มทุนสามานย์กลุ่มนี้ ก่อนที่ ประยุทธ์จะยึดอำนาจในวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 สวัสดีครับ กลุ่มทุนกลุ่มนี้มีเงินไม่เท่าไหร่ครับ แต่ 7 ปีที่ผ่านมากลุ่มทุนกลุ่มนี้ ผูกขาด ระบบสาธารณูปโภคของประเทศ ซึ่งเป็นกิจการที่เกี่ยวกับความมั่นคง ไม่มีประชาชนคนไหนในประเทศไทยไม่ใช้น้ำประปาไม่ใช้ไฟฟ้ากลุ่มทุนเหล่านี้ผูกขาดเรื่องพวกนี้ทั้งสิ้น และกลุ่มทุนเหล่านี้ ก็ เอาการผูกขาดตัดตอนเรื่องอย่างนี้สร้างให้ตัวเองรวยขึ้นมหาศาล จาก เศรษฐีระดับที่ติดแค่1 ใน 100วันนี้กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศลำดับ2ลำดับ3บงการทั้งหมด ขยาย พื้นที่จากกลุ่มทุนที่ทำธุรกิจด้านสาธารณูปโภคเป็นการผูกขาดด้านการคมนาคม เทคโอเวอร์พรรคการเมือง ทั้งพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลทั้งพรรคการเมืองฝ่ายค้านบงการ ที่เราบอกว่าเป็นอันตรายก็เพราะว่าลักษณะของทุนแบบสามานนี้มันจะกัดกินทุกสิ่งอย่างของประเทศ คนในประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นคนชั้นล่างสุดหรืออยู่บนสุดจะไม่มีทางที่จะหนีความเดือดร้อน หรือหนีภยันอันตรายจากกลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มนี้ได้เลย และคนที่สนับสนุนให้กลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มนี้ขึ้นมาเป็นกลุ่มทุนผูกขาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศตอนนี้ได้ก็คือ เผด็จการในระบอบประยุทธ์ซึ่งนำโดยประยุทธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นหุ่นเชิดของเผด็จการทหาร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปดำเนินการในวันนี้ เราไปปักหมุดว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาของแผ่นดิน ถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนจะต้องร่วมกันในการจัดการ กลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มนี้ให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย ท่านที่เคารพทั้งหลายครับนี่คือเรื่องที่คณะสามัคคีประชาชนซึ่งเป็นการรวมตัวกันหลายภาคส่วน ประโยชน์ที่ทำนั้นไม่มีประโยชน์เรื่องส่วนตัวเลยครับ ทำเพื่อส่วนรวมทั้งสิ้น เราต้องการที่จะรีเซ็ตประเทศไทยของเราใหม่ เราต้องการที่จะให้เกิดการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ให้มีความเสมอภาค ให้มีความเท่าเทียมให้มีภราดรภาพ เราเป็นคนไทยเท่าเทียมกันทุกคน นี่คือหลักใหญ่ใจความสำคัญของคณะสามัคคีประชาชน ส่วนในช่วงบ่ายนั้นผมก็จะมาร่วมกับ เพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งได้ข้อมูล ในระบอบประยุทธ์นะครับองค์กรอิสระองค์กรหนึ่ง ที่กระทำเสียหาย มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรมแต่ก็ไม่มีความสุจริตและเที่ยงธรรมเลยนั่นคือกกต.ช่วงบ่ายนะครับหลังจากเสร็จกิจกรรมที่ ทำเนียบรัฐบาลยื่นหนังสือจัดการกลุ่มทุนผูกขาดแล้ว เราจะมาเปิดเผยหลักฐาน และข้อมูลบางชิ้นเกี่ยวกับการกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง นี่แหละครับคือหนึ่งใน องค์กรที่ อยู่ในระบอบประยุทธ์ นี่คือหนึ่งในไม้ค้ำยันระบอบประยุทธ์ เราต้องช่วยกันครับท่านที่เคารพทั้งหลาย ช่วยกันเพื่อที่จะรื้อโครงสร้างอำนาจเผด็จการนี้ให้พังทลายให้เร็วที่สุด ประยุทธ์คือสลัก ใจกลางของโครงสร้างทั้งหมด ถ้าสลักตัวนี้หลุด ฟันเฟืองตัวนี้หลุด โครงสร้างทั้งหมดของเผด็จการจะพังทลาย ดังนั้น ขอ แจ้งข่าวไปกับพี่น้องประชาชน ผู้รักชาติรักประชาธิปไตยทุกท่านว่าอีกไม่นานครับ เราจะร่วมกันรื้อสลักตัวนี้เราจะร่วมกันทำลายฟันเฟืองตัวนี้ฟันเฟืองที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาวันใดเราทำลายฟันเฟืองชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาได้ โครงสร้างอำนาจของเผด็จการทหารจะล้มคืนและเมื่อถึงวันนั้นโอกาสของพี่น้องประชาชนจะ โค่น เผด็จการทหารแบบถอนรากถอนโคนก็จะเริ่มต้นขึ้นสุดท้ายปลายทาง ประชาธิปไตยจะเป็นของคนไทยทุกคนเราจะได้สิทธิความเท่าเทียมกันความเสมอภาค ภราดรภาพ รัฐสวัสดิการจะเกิดขึ้น ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่นาทีก็จะเดินทางแล้ว พบกันใหม่ช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ